สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่ 300 นะครับผมพบกับผมเช่นเคยที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับ พี่ๆครับวันนี้นะครับผมก็ ไปได้พระสมเด็จนะครับพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ เอามาให้พี่ๆวันนี้นะครับจะเอามาแบ่งปันพี่ๆ FC เอามาให้รับชมกันนะครับผมถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจนะครับดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 0996341275 นะครับ 0996341275 ส่วน ID Line ครับแอดไลน์ได้ที่ TTN 987 TTN 987 นะครับผม มาชมกันเลยนะครับพี่ๆนะต้องบอกนะครับว่าพี่ FC ลูกค้าที่เข้ามาใหม่นะครับผมไม่มีบริการเก็บปลายทางนะครับผมไม่มีบริการเก็บปลายทางนะครับท่านซื้อจริงผมส่งจริงแน่นอนนะครับท่านซื้อจริงผมส่งจริงแน่นอนครับช่องนี้ ชื่อนี้ เชื่อใจได้ครับช่องทอนพระเครื่องนะครับพี่ๆนะมา นี่เลยนะครับองค์นี้นะครับพี่ๆ เห็นไหมพี่จะดูเลยว่าเป็นพระที่โอ้สวยคมชัดลึกอีกหนึ่งองค์นะครับองค์นี้ค่อนข้างจะ รายละเอียดนะครับรายละเอียดเส้น บังคับพิมพ์ติดชัดเจนนะครับเห็นนะครับนี่เห็นไหม รายละเอียดนะครับค่อนข้างติดชัดเจนนะครับนี่เห็นไหม นี่ตกวางกลางแขนนะครับเส้นบังคับพิมพ์นะ และดูนะครับนี่ตรงร่องเท้าหลวงพ่อยังเห็นชัดนะครับแล้วดูวงแขนพี่ โอ้โหไม่มีองค์ไหนที่คมสวยคมชัดลึกเท่าองค์นี้ละพี่นะ เนี่ยเห็นไหมวงแขน ทิ้งดิ่งลงมาหักศอกฟึบฟึบโยกขึ้นมาฝั่งนี้ขึ้นมานะครับ เห็นไหม ดูมิติความลึกเขานะพี่นะเห็นไหม ดูมิติความลึกแล้วเป็นพระที่แห้ง เป็นพระที่แห้งแต่ว่าเวลาลงกล้องเข้าไปหนึกนุ่มนะ มองอย่างเงี้ยเหมือนแห้งๆนะพี่นะเห็นไหมดูเส้นฐานนะครับเห็นไหม ฐานขมขวานฐานชั้นที่3ฐานหมอนนะครับเห็นไหม ฐานหมอนเขาเรียกหมอนเหมือนหมอนรถไฟนะพี่นะเส้นซุ้มนะครับเส้นซุ้มใหญ่เห็นไหมพี่ เห็นไหมตรงเนี้ยอาจจะเป็นเส้นแนวตรงฟุบขึ้นไปแล้วก็หัก โยลงมาฝั่งนี้ถ้าองค์นี้ตัดชิดเส้นบังคับพิมพ์นะครับ ก็จะเป็นซุ้มตกขอบนี่ก็เรียกซุ้มตกขอบนะครับเนี่ยพื้นที่ฝั่งเนี้ย จะกว้างพื้นที่ฝั่งเนี้ยจะแคบนะพี่นะ แล้วดูได้นะพี่นะดูความเก่าเห็นไหม นี่มีรอยยุบของมวลสารนี่เห็นไหมรอยหลุดร่อนไปนะครับ แล้วดูเนื้อหาเขาพี่ย่นย่น มีแตกลายงาด้วยนะพี่นะบ่งบอกถึงความเก่าเห็นไหม บ่งบอกถึงพระได้อายุนะพี่ แล้วพลิกดูด้านหลังนะพี่นะ พลิกดูด้านหลังนี่โอ้โหพี่หลังแบบเนี้ยไม่ได้หากันง่ายๆนะพี่นะหลังแบบเนี้ย เนี่ยเขาเรียกหลังกาบหมากนะพี่นะเป็นแบบเนี้ยเขาเรียกหลังกาบหมากนะ เนี่ยหลังกาบหมากเป็นไหมเป็นเหมือนกระดานพี่แต่มันเป็น กับกาบเหมือนเปลือกไม้อะพี่คล้ายๆนะเห็นไหม เห็นไหมเป็นหลังกระดานหลังแบบเนี้ยพี่ หายากครับพี่ไม่ค่อยเจอนะพี่นะส่วนใหญ่ก็เจอแต่หลังเรียบๆหลังกระดานแล้วก็ ส่วนมากจะเจอแบบนั้นนะพี่นะอันนี้หลังกาบหมากนี่หายากนะพี่นะไม่ค่อยเจอเลยนะครับ เห็นไหมดูดิครับนี่ มีรอยปิๆเห็นไหม เห็นไหมเนี่ย ดูหลังเลยครับนี่เรามีพี่นะเนี่ย เศษไม้นะครับตรงนี้มีเศษไม้ด้วยนะองค์นี้พิเศษนะ องค์นี้พิเศษเห็นเศษไม้โผล่ขึ้นมานะครับ องค์นี้พิเศษนะครับเห็นเศษไม้โผล่ขึ้นมา ดูด้านข้างพี่เห็นไหมด้านข้างตัดเรียบร้อยเห็นไหม เห็นไหมด้านข้างตัดเรียบร้อยสวยงามพี่เห็นไหม เห็นไหม องค์นี้นะครับพี่นะองค์นี้นะครับ ผมขออนุญาตเปิดแบ่งปันที่ 9,000 บาทนะครับเปิดขออนุญาตแบ่งปันที่ 9,000 บาทนะพี่นะ พี่ๆท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจนะครับก็ สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 099-634-1275 นะครับ 099-634-1275 ส่วน ID Line ครับแอดไลน์ได้ที่ TTN 987 TTN 987 นะเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูนะพี่ๆนะเดี๋ยวผมเช็ดกล้องแป๊บนึง กล้องมันมัวๆนะพี่ เช็ดกล้องแป๊บนึงนะ <coughs> ขออภัยครับผม มาลงกล้องกันเลยนะพี่นะ เห็นไหม เวลาเราส่องไปเนื้อหนึกนุ่มไหมพี่ดูอย่างเงี้ยเหมือนแห้งนะพี่นะเห็นไหมลงกล้องเข้าไปดูใบหน้านะครับนี่ เห็นไหมมวลสารเม็ดแดงนะครับนี่ เม็ดผงเห็นไหมเป็นก้อนๆในๆนะครับ พระเนี่ยต้องบอกว่าเป็นพระที่ เก่าแล้วแห้งหนึกนุ่มมากพี่ เห็นไหมดูนะครับนี่ พี่ๆดู พิมพ์ทรงดูเนื้อหาเขา เห็นไหมครับ โอ้โหแบบนี้นะครับพี่ใครได้ไปคุ้มสุดๆนะพี่นะใครได้ไปคุ้มสุดๆแล้วก็ใครได้ไปก็เป็นบารมีท่านเลยนะพี่นะท่านถือว่าท่านเป็นผู้มีบุญวาสนาบารมีสูงส่งนะพี่ พี่ๆได้ไปเนี่ย คนไหนที่ได้ไปเอาไปเป็นเจ้าของนะครับได้ไปเป็นเจ้าของนะครับ เนี่ยครับ ถือว่าท่านมีบุญบารมีสูงส่งนะพี่นะ เนี่ยพระเก่าๆสวยๆแบบนี้ผมก็ส่วนผมนะ แค่ผ่านมือนะครับแค่ผ่านมือนะครับแค่ผ่านมือเอามาแบ่งปันให้พี่ๆผู้ที่รักและศรัทธานะครับ ผู้ที่รักและศรัทธาพี่ๆจ๋าดูนะครับนี่เห็นไหมให้ดูข้างๆนะครับ ดูเนื้อหานะครับ องค์นี้นะครับผมแบ่งปันที่ 9,000 บาทนะพี่นะฉลอง EP 300 นะครับ 9,000 บาทนะพี่ ดูดิครับพี่ดูความเก่าความคมลึกความคมชัดนะครับเห็นไหม โอ้โหนี่พี่ดูเนี่ยตรงเท้านะครับเห็นไหม ดูความแห้งความเก่าความหนึกนุ่มเขานะครับ เห็นไหม ดูแล้วดูเนื้อแตกลายงานนะพี่นะพระแทบจะไม่ผ่านการใช้เลยนะพี่บอกตรงๆพระแทบจะไม่ผ่านการใช้เลยนะครับแล้วดูด้านหลังนะครับ เห็นไหมด้านหลังหลังกาบหมากเห็นไหมธรรมชาติไหมพี่ เห็นไหมธรรมชาติไหมดูนี่โอ้โหนี่พี่ แล้วพี่ดูนะเม็ดมวลสารเม็ดผงนั่นนะเป็นโพรงๆเลยไหม เนี่ย เห็นไหม เห็นไหม เนี่ยเศษไม้นะตรงนี้เศษไม้นะเดี๋ยวผมลงกล้องให้ดู เดี๋ยวผมขออนุญาตขยายแป๊บหนึ่ง เนี่ยเห็นไหมพี่เศษไม้ องค์นี้พิเศษนะเศษไม้โผล่ขึ้นมานะครับ บางองค์ก็ฝังอยู่ข้างในเลยนะพี่มองไม่เห็นนะอันนี้พิเศษเลยนะครับ เห็นไหมมีเศษไม้ขึ้นมาเห็นไหม นี่เม็ดผงพี่ นะครับนี่เม็ดผง เห็นไหมครับ นี่ครับพี่ๆเห็นไหม โอ้โหแบบนี้เนี่ยบอกเลยว่าใครได้เอาไปเป็นเจ้าของนะครับ ถือว่าท่านมีบุญวาสนาบารมีสูงส่งแล้วพี่ เห็นไหมองค์นี้ผมแบ่งปันที่ 9,000 บาทนะพี่นะแบ่งปันที่ 9,000 บาทนะครับนี่ดูเนื้อนะครับพี่ๆดูด้านข้างพี่เห็นไหม โอ้โหนี่ จี๊ดจ๊าดเลยนะพี่นะต้องบอกว่าจี๊ดจ๊าดเลยนะครับนี่เห็นไหม ผมก็แค่คนหามาผ่านมือนะพี่นะ คนที่จะได้เป็นเจ้าของตัวจริงก็คือ พี่ๆ FC นะครับท่านที่รักและศรัทธานะครับพี่ๆนะเห็นไหมดูเนื้อหาเลยครับ นี่ดูเนื้อเขานะพี่นะเห็นไหม คุ้มพี่กับราคานี้นะ 9,000 บาทพี่ผมแบ่งปันที่ 9,000 บาท คุ้มสุดๆนะพี่เนี่ยเห็นไหมมวลสารเห็นไหม เนี่ยเห็นมวลสารไหมพี่เดี๋ยวแต่ว่าข้างหน้าไม่มีเหมือนข้างหลังนะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยแล้วตรงเนี้ยหลุดออกไปนะครับเป็นโพรงเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมพี่เห็นไหม โอ้โหเนื้อจัดจ้านมากพี่องค์นี้แห้งแบบ ไม่อายใครเลยพี่นะบอกตรงๆองค์เนี้ย เห็นไหมพี่ องค์นี้นะครับผมแบ่งปันที่ 9,000 บาทนะพี่นะแบ่งปันที่ 9,000 บาทนะครับพี่ๆท่านใดชอบนะครับดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจนะครับดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจนะครับก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 0996341275 นะครับ ID Line แอดไลน์ได้ที่ TTN 987 TTN 987 สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ